สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูมัสสิกาจะพานักเรียนมาเรียนรู้กันในตอนที่ 3 เรื่องเด็กไทยใฝ่ดีมีวิถีประชาธิปไตย นักเรียนเคยได้ยินคำว่าประชาธิปไตยกันใช่ไหมคะ คำนี้ไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยค่ะ แต่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคน ระบอบประชาธิปไตยคืออะไร ระบอบประชาธิปไตยหมายถึง ระบอบการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ หรือการที่เราได้ยินกันว่า การปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน การปกครองที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย คือการที่อำนาจถูกรวบไว้เพียงบางกลุ่ม ไม่ฟังเสียงประชาชน แต่ในประชาธิปไตย ประชาชนมีสิทธิ์ในการเลือกผู้นำและสามารถเปลี่ยนแปลงผู้นำได้ ผ่านการเลือกตั้ง เพราะประชาชนคือเจ้าของประเทศอย่างแท้จริง แล้ววิถีประชาธิปไตยในชีวิตประจำวันของนักเรียนอยู่ตรงไหน อยู่รอบตัวเราเลยค่ะ เช่น การร่วมกันตัดสินใจเลือกหัวหน้าห้อง การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล และการรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนแม้จะแตกต่างจากเรา คุณลักษณะสำคัญของการดำเนินชีวิตแบบประชาธิปไตย มีดังนี้ 1. เคารพเหตุผลมากกว่าตัวบุคคล เราไม่ยึดติดแค่กับตำแหน่งหรืออาวุโส แต่ดูที่เหตุผล ดูที่ความคิด ความคิดที่ดีคือความคิดที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่ใครพูดก็ได้ 2. การรู้จักประนีประนอม ไม่ใช้เหตุผลหรือความรุนแรง แต่ใช้เหตุผลในการพูดคุย แม้ความคิดเห็นนั้นจะต่างกัน เราก็หาทางออกร่วมกันได้ 3. การมีระเบียบวินัยและการเคารพกฎหมาย ถ้าเรารู้สึกว่ากฎไม่ยุติธรรม ก็ใช้วิธีเสนอให้แก้ไข ไม่ใช่ละเมิดหรือไม่ทำตาม 4. การมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม การศึกษาที่เราได้รับทุกวันนี้ เกิดจากภาษีของประชาชนทั้งประเทศ ดังนั้นเราควรตอบแทนสังคมด้วยการเป็นคนดี และทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ ง่ายๆว่าทั้ง 3 ตอนที่เราเรียนมาทั้งหมดนี้ ช่วยให้เรารู้ว่า อดีตคือรากเหง้า ปัจจุบันคือโอกาสในการทำความดี และอนาคตคือสิ่งที่เราทุกคนช่วยกันสร้างได้ ด้วยหัวใจประชาธิปไตย เราทุกคนสามารถเป็นเด็กไทยใฝ่ดี จะร่วมกันทำให้สังคมน่าอยู่ และประเทศชาติของเราก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงค่ะ แม้ว่าเราจะเป็นเด็ก แต่เราก็สามารถทำความดีได้ในทุกๆวัน เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใคร และเราควรประพฤติตนอย่างไร เราก็พร้อมที่จะเติบโต ขึ้นไปเป็นพลเมืองประชาธิปไตยในตอนที่ 3 เรื่องเด็กไทยใฝ่ดีมีวิถีประชาธิปไตย เราได้เรียนรู้ว่าประชาธิปไตยไม่ใช่แค่เรื่องการเลือกตั้ง แต่คือการเคารพสิทธิของผู้อื่น รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และกล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์ ประชาธิปไตยเริ่มต้นที่โรงเรียน ที่ห้องเรียน และที่หัวใจของเราทุกคนค่ะ สรุปได้